วันสืบพยานคดีครอบครัวอีกคดีหนึ่งนะคะ นอกจากคดีน้องชมพู่อะถือว่าเป็นวันสืบพยานคดีครอบครัวอีกวันหนึ่งเหมือนกันนะ หัวเราะล่วงหน้าได้ค่ะ หัวเราะล่วงหน้าได้ เพราะว่าเราจะหัวเราะเรื่องอะไรก็ได้ เราจะมีความสุขเรื่องอะไรก็ได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะผลจะออกมาเป็นยังไง จะเป็นบวกจะเป็นลบแม่สาจะไม่เยาะเย้ยแล้วก็ไม่เสียใจนะคะ จะไม่เยาะเย้ยถักถาง จะไม่ร้องไห้ จะไม่เสียใจนะ มันจะเป็นยังไงก็ช่าง เราได้ปกป้องเกียรติศักดิ์ศรีของเราแล้ว สวัสดีค่ะพี่แนนขา พี่แนนของหนู พี่บุษราวันสวัสดีค่ะ วันนี้มีความสุขจังค่ะพี่วันใหม่ เอ่อ จะอธิบายยังไงให้เข้าใจ อาจจะอธิบายยังไงให้เห็นภาพ ถ้าจะเข้าข้างตัวเองตรงนี้ก็เย้พี่ปู <laughs> ขอบคุณค่ะ สติกเกอร์มา สติกเกอร์มา เมื่อวานได้ สามสี่ อันเอาไปติดตู้เย็นหมดแล้วนะ <laughs> ต้องเก็บอาการ <laughs> ขอบคุณค่ะ พี่หน่อยสวัสดีค่ะ อะไรคะ คุณน้าหน้าเหี่ยวหรือ happy แม่น้อง <laughs> เขาก็หน้าเดิม เขาก็หน้าเดิมนั่นแหละ เขาก็ happy ค่ะ เขาก็ happy เราก็ happy <laughs> พี่ตัวตึงสวัสดีค่ะ เขาอยากขึ้นศาลเขาก็ได้ขึ้นศาล ส่วนเราอยากฟ้องเราก็ได้ฟ้องนะ เราไม่ยอมความเขาไม่ยอมความก็ได้เบิกความกันทั้งคู่ มันก็ happy ด้วยกันทั้งคู่ พี่โอเล่สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าวันนี้เขามีความสุขมาก ใช่ ก็น่าจะมีความสุขนะ เขาก็อบอุ่นนะ <laughs> เขาก็อบอุ่นเลยค่ะ โจโจ้สวัสดีค่ะ เราไม่ยินดียินร้ายกับความอบอุ่นที่อยู่แบบนั้นแล้วนะ ไม่รู้สึกดีใจเสียใจ พี่อะไรเนี่ย วี ฮะ วีรวัฒน์ วีรวัฒน์ แต่ว่าเขียนว่าธีรวัฒน์เหรอ สวัสดีค่ะ พี่ตุ้มสวัสดีค่ะ รู้สึกเฉยๆกับอะไรที่อยู่ตรงนั้นแล้ว น้องนิ่งมากพอพี่หนึ่ง พี่จิตติมาสวัสดีค่ะ จะไม่บอกว่าดีใจ จะไม่บอกว่าเสียใจ จะไม่บอกว่าได้เปรียบหรือเสียเปรียบอะไรนะ รอนู่นแหละค่ะ รอวันนู้นแหละ ถ้าทุกคนเชื่อมั่นในตัวแม่สาก็นั่นแหละค่ะ รอวันที่ศาลตัดสินนะ มีนาเมษาก็เดือนปลายๆนะคะ วันนี้วันที่ห้านะ เดือนเศษๆ เดือนนิดๆนะ ขอบคุณครับ ลูกชายอีแม่นะ กำลังใจมีให้เสมอครับแม่แน่นอน น่ารักมากลูกชายฉัน พี่วิภาดาสวัสดีค่ะ ฮะ เล่าให้ฟังหน่อยครับ เล่าอยู่นี่ไง บางครั้งเราเล่ามากก็ไม่ได้นะคะ ไม่ใช่แค่มีประเด็นแล้วมันจะทำให้เรามีเรื่องมีปัญหาต่อไปด้วยน้องแซนสวัสดีค่ะ พี่ชวนพิษสวัสดีค่ะ พี่พิษโอนตังมาให้น้องแล้วใช่ไหม เห็นยอดเข้าอยู่ แล้วก็มีไลน์เด้งด้วยแหละ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปอ่านค่ะ ใช่ ต้องดีใจกับน้องด้วยนะ เพราะว่าน้องอยากขึ้นศาลก็ได้ขึ้นศาลแล้ว อยากเบิกความ อยากสู้คดีอะไรพวกนี้เขาก็ได้นะ ได้สมดังใจนะ ส่วนเราอยากฟ้องใช่ไหม มีคนหมิ่นเกียรติหมิ่นศักดิ์ศรีเราอะไรพวกนี้เราอยากฟ้องเราก็ฟ้องค่ะ พี่พิษเดี๋ยวน้องว่างค่อยเข้าไปอ่านนะ รับทราบแล้วนะคะ พี่เพลินจิตสวัสดีค่ะ นั่นแหละ อยากสู้กันด้วย เอ่อ กฎหมายก็ได้ทำแล้วนะ มาดามอินดี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่สาว่ามันเป็นเรื่องราวที่ยุติธรรมนะ สู้กันด้วยกฎหมายนะ ก็ เอ่อ แซนผมงงคลิปใช้ในศาลได้ด้วยเหรอครับ ก็เปิดได้แต่ว่ามันจะช่วยเราได้ไหมนะ บางคลิปที่มันไม่ได้เกี่ยวกับคดีศาลก็ไม่ได้ให้เปิดนะคะ อันนี้ไม่ว่าคดีไหนนะคะ ไม่ได้ยกตัวอย่างเฉพาะคดีนี้นะคะ บางคลิปที่มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี ถ้ามันเยอะไปศาลก็ไม่ได้ให้เปิดนะคะ นะ ศาลก็จะให้ชี้เลยว่า เออ ไลฟ์นี้คลิปนี้มันสองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงหรืออะไร ถ้ามันเยอะไปก็ให้ระบุว่านาทีไหนที่เป็นนาทีที่ ที่น่าสนใจที่เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคดีที่ เอ่อ สู้กันอยู่ ศาลก็จะให้ระบุมาเลย เจาะจงมาเลยว่าตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนั้น ตรงนั้น นะ <laughs> นั่นแหละ อืม เห็นทนายเขาชอบพูดว่าศาลจะไม่รับฟังย่องแอบอย่างเออย่องแอบอัดเสียงด้วยแล้ว อืม ก็มีคลิปนั้นน่ะ คลิปที่นั่นแหละ คลิปที่ใครก็เคยเห็น ที่ว่าแม่ถูกอัดเสียงตอนคุยสายคุยโทรศัพท์นั่นแหละที่แม่ก็ร้องไห้ตอนนู้นน่ะนั่นนั่นแหละคลิปที่เขาไปเปิดนะแม่ว่ามันก็เป็นผลดีกับเรานะ <chuckles> มันก็เป็นผลดีกับเรานะแม่ว่านะ เพราะว่าในคลิปนั้นแม่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรที่เสียหายกับคดีที่เราฟ้องเลย เขาเป็นคนหาคลิปมาเขาเก่งนะ เราก็ได้ประโยชน์จากคลิปพวกนั้นด้วยเหมือนกัน อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ <chuckles> คลิปนั้นน่ะ เอ้ย มันคันปากนะเจ้านัท <laughs> น้องแซน แซนนี่ตัวชงนะ ตัวชงนะเรา <laughs> ไปบอกเจโจเลย ไปบอกเจประกอบเลยแซน <laughs> คันปากอยากพูด <laughs> พี่คงโคยสวัสดีค่ะ เฮ้ย <laughs> ปู่มหามุนีสวัสดีค่ะ ปู่ ปู่จะไปเจอคนห้าวกว่าปู่อีกนะ ไปเจอแบบ <laughs> เจอคนดีกว่าปู่อีกนะ <laughs> ไปเจอสองสี่เก้าเก้าแบบ <laughs> อยากให้เห็น อยากให้นั่งด้วยกันจะได้รู้ เครียดสวัสดีจ้ะ น้ำรัวปากพูดมากไม่ได้ <laughs> ไปเจอ ไปเจออันธพาลครองเมือง <laughs> <chuckles> ไม่เล่า <laughs> ห้าวอะห้าว เอาแล้วอาการออกเลยกู <laughs> ไม่เอาไม่เอา ห้อยพระอยู่ <laughs> ไม่มีนิทานแฟนแม่ไม่ไม่ไม่มีนิทาน <laughs> อะไรเขียดสืบ